มาใช้ครีมกันแดดเออใช้ครีมกันแดดครีมกันแดดตัวนี้กันน้ำ กันฝ้า กันแดดกันความขี้เหร่กันสิวกันฝ้าได้ทุกอย่างเลยนะคะกันน้ำด้วยกันฝนตกเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้ากูห่มหน้ากูห่มหน้ากูห่มให้ทรงกูเปียกทรงกูเปียกทรงกูเปียกให้เสียกูเปียกเสียกูเปียกเสียกูเปียกแต่หน้ากูไม่เปียกหน้ากูไม่เปียกหน้ากูไม่เปียกเพราะว่ามีครีมกันแดดอย่างดีนะคะมันก็เลยไม่เปียกเวลาฝนตกเทลงมาผมจะเปียกทุกอย่างทุกสิ่งเปียกหมดแต่หน้านี่มันจะน้ำมันจะไหลลงมาหน้ามันจะไม่ซึมซับเข้าไปในหน้าเพราะว่าเราใช้ครีมกันแดดตัวนี้มันกันน้ำนะสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะมาสวยด้วยกันนะคะก่อนใช้ครีมกันแดดทำไงเปิดสิคะถ้าไม่เปิดก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะเปิดแล้วทำไงคะเปิดแล้วบีบค่ะบีบต้องบีบนะคะบีบบีบให้มันเหมือนขี้กระตือกนะคะ <laughs> มันเส้นขี้กระตือกไหมเหมือนไหมขี้กระตือกไหมขี้กระตือกดีๆนี่เองเนาะมาป้ายไปเลยค่ะ ครีมกันแดดนะคะ นี่ ใส่ฟองน้ำนะคะมันแบบว่ามันซึมซับเข้าดีมากเลย ใส่คอด้วยนะคะเอาผมออกก่อนเห็นไหมผม ผมนะคะไม่ใช่ฉัน มันเลิศค่ะมันเลิศจะบอกให้ มันเลิศมากเลยค่ะ อืม อืมเลิศมากเลยจะบอกให้เห็นไหม ออกไปผมไหม ผมสวยๆเนี่ย มีแฟนคลับถามว่ายายเป็นหงอกไหมผมสวยๆไม่เป็นค่ะ ไม่ได้ย้อมเลยนะผม ดกดำ ไม่ได้ย้อมผมเลยค่ะ ไม่เคยย้อมผมเลยตั้งแต่เกิดมา เคยยืด ตอนนี้ไม่ได้ยืดโอ้โหหลายปีแล้วมั้งสามปีกว่าแล้วมั้งอืมสามปีกว่าแล้วไม่ได้ยืดผมอ่ะ ไม่ได้ยืดผมสามปีกว่าแล้วแต่มันก็โอเคอยู่ไหม ผมเลยสะโพก ดำมากเลย ผมยังผมเป็นผมจากโศกนะมันไม่ใช่ผมตรง ผมจากโศกผมอย่างเงี้ยมันโอเคมันจะฟูๆหน่อยเนาะ อืม ไหม เห็นไหมเออ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เลือกจะเป็นแต่งเลยถ้าคนไหนอยากแต่งหน้าก็แต่งไปเลยนี่ แต่งไปเลย นี่ ทาให้มันทั่ว มันจะได้ไม่เป็นนี่เห็นไหมเนี่ย มันซึมซับเข้าหน้าอย่างดีเลยนะจะบอกให้อืม เนี่ย แต่งหน้าเนียนมากเลยนะ ใช้ครีมตัวเนี้ย ใช้ครีมตัวเนี้ยมันซึมซับเข้าหน้าซึมซับเข้ารูขุมขนเออเห็นไหมแล้วทีนี้เวลาเรามาแต่งหน้ามาทาครีมกันแดดเนี่ยมันเนียนเออเห็นไหมเห็นไหมมันเนียนนะจะบอกให้เออเนียนมากเลยแล้วทีนี้พอเราไปแต่งหน้าคนไหนที่แต่งหน้าเก่งๆเป็นๆนะโอ้ยิ่งแต่งหน้าเนียนแต่งหน้าสวยมากเลยจริงๆนะยายพูแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นแต่งพองูปลาปลาเห็นไหมเมื่อวานยายพูแต่งหน้าให้ดูข้างนอกบ้าน อ่ะ แต่งไม่เป็นหรอกแต่งไปพองูงูปลาปลา แบบสวยธรรมชาตินี่แค่นี้ก็พอแล้วยายภูไม่แต่งแล้วหน้าเนี่ย ยายภูไม่คนเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า ยายภูอยากให้แบบว่าฝ้ามันหายขาดแค่นั้นจบเออยายภูเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า แค่นี้จบไหม นี่ ก็โอเคแล้วนะนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โอเคได้ไหมแล้วครั้งเริ่มการันตีอะไรไหมอืม กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยบ้านน้องใจล่ำใจรวยกินแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามประสา คนป่าคนดอยเสียงเสียงไปเพราะไป <laughs> แล้วฉันไม่ตัดเลยอย่าลืมนะคะอยากสวยอยากงามต้องใช้ครีมตัวนี้นะคะนี่ งามเลิศประเสริฐศรีนะคะใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะทุกวันใจเย็นๆนะคะใช้ทุกวันเช้าเย็นก่อนนอนวันละสองครั้งแล้วฝ้ามันก็จะหายไปนะคะมันก็ค่อยๆหายไปนะคะค่อยๆจางไปนะคะมันก็จะหายทันทีทันใดมันเป็นไปไม่ได้นะคะไม่มีครีมตัวไหนในทั่วโลกที่จะใช้วันนี้พรุ่งนี้ฝ้าหายไปเลยไม่มีนะคะไม่การันตีไม่ confirm นะคะแต่ครีมตัวนี้ใช้ประจำใช้ทุกวันวันละสองครั้งมันก็จะค่อยๆเปิดออกจางออกนะคะน่าจะเนียนจะสวยตีนกบตีนเขียดตีนกามันก็จะหายไปนะคะลบเลือนหายไปนะคะแล้วทำให้หน้าเด้งหน้าเต่งหน้าตึงหน้าไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ confirm ค่ะ